อยากจะบอกถึงไอ้พวกที่ใช้โปรแกรมเล่นช่วยเล่นนะ คือมันไม่ได้เท่นะเว้ย คือครั้งนี้ผมไปเจอมาเว้ย คือผมไล่แบบปกติเลยเนี่ย คือผมตอนแรกผมก็ไม่ได้คิดอะไรแบบ เออเอากุญแจมาสองคนคือไอ้นี่กับไอ้นี่ อ่า ตอนแรกผมก็ไม่ได้คิดอะไร อ่า ก็คงจะแบบ อ่าเอากุญแจมาก็ได้แบบ เออ ก็ไม่ได้ว่าอะไร โอเค พอเล่นไปสักพักเว้ย ผมได้ไล่ไอ้เจ้าคนนี้ เฟิงหมินเนี่ย คือผมไล่ไปสักพักผมรู้สึกว่ามันไม่ใช่ละ คือผมไล่ยังไงมันก็วิ่งไกลจากผมไปมาก ขนาดผมเล่นลินนะ ผมยังเฟดตามมันอะแล้วพอผมวิ่งมาสุดละ คือผมรู้ยังไงยังไงแน่ๆ คนหนึ่งมันก็ต้องอยู่ตรงนี้ด้วย เพราะผมใส่ฟังเสียงมาด้วย ยังไงมันก็ต้องอยู่นั้น ผมตีปุ๊บ มันวิ่งไปถึงประตูฝั่งนู้นแล้ว มันไปถึงไม้ อ่ะ เดี๋ยวเราเดี๋ยวผมจะมาให้ดูนะว่ามันเป็นยังไงนะ โอเค นี่นะ ช็อตนี้ ช็อตนี้คือเขาข้ามหน้าต่างไปแล้ว คือผมก็แบบ อ่ะ ลองดู ลองหลอกไฟดู เดี๋ยวดูนะท่านผู้ชม อ่ะ เป็นยังไง ตอนนี้ยังไม่เห็นอะไรนะ เดี๋ยวเดี๋ยวดูต่อ เดี๋ยวดูต่อ <laughs> กูจะพอทำไมวะ นี่ นี่ ดู ดู แล้วช็อตนี้คือผมตียังไงก็โดน เดี๋ยวผมกอไปให้ดู ยังไงมันก็โดนแน่ๆ ดูนะ ดูรัศมี นี่ ยังไงมันก็ต้องถึงแน่นอน เพราะว่าผมวิ่งไปด้วยประมาณถึงประมาณพุ่มหญ้า พุ่มหญ้าประมาณแถวๆตรงกลางพุ่มหญ้านะ แล้วผมซัดไปสรุปไม่โดนครับ ดูนะ นี่ What the fuck คือมันเป็นไปได้ยังไงวะ คือโอ้ผม คือผมยังไงมันกะมันยังไงมันก็ต้องโดนแน่ๆละ แต่สรุปมันไม่โดนเว้ย เออ โอเค ดูต่อนะ นี่ออกขวา อ่า วิ่งไปทางวิ่งไปนู่นละ เดี๋ยวดูนะ เดี๋ยวดูช็อตนี้นะ อ่า ไปนู่นละ นะ ดู นะ เห็นไหมท่านผู้ชม เห็นความวิ่งเร็วของมันไหม เดี๋ยวผมกอไปให้ดูอีกรอบ บัตรลัดผมขึ้น ทุกอย่างยังไง เขาอาจจะข้ามหน้าต่างได้ แต่น่าจะโดนตีสักทีหนึ่ง แต่เขาดูเขาวิ่งดิ ดูระยะห่างเขากับผม โห สุดจริง โอเค ดูต่อ อ่า ข้ามหน้าต่างไป อ่า ไปนู่นละ อ่า ไม่โดน อันนี้ อันนี้น่าจะไม่โดนนะ ถ้าเป็นความจริงอ่ะ อ่า ดูนี่ อ่า <laughs> ไอเวนเอ้ย โอ้โหช็อตนี้คือยังไงมาโดนแน่ๆดูนะเอาใหม่นะ อ่า ดูรัศมีควะดูรัศมีอันนี้นี่เห็นไหมเข้าหัวไปเต็มๆละแต่สรุปคือมันไม่โดน เออ ก็ดีเหมือนกัน โอเคดูต่อนะ อ่าไปนู่นแล้วอ่าล่ะ อ่าอันนี้คือเขาอยู่หลังแมสนี่นะแต่ผมหลอกไฟ อ่าไปไหนแล้วไม่รู้แล้ว ดูดิ อ่าไม่ล้มไม้นี่ผมหลอกไฟแล้วนะดูวิ่งกลับโอ้โห มันวิ่งกลับไปทันได้ยังไงคือมันหลงไฟแล้วอ่าดูใหม่นะเดี๋ยวดูใหม่นะ อ่าเนี่ยคือเขาหลงไฟแล้วแน่ๆยังไงมันก็ไม่ถึงไม้แน่นอนเนี่ย อ่าหลอกไฟนี่ นี่ถ้าคนปกติมาจะถึงประมาณนี้นะ เนี่ยจะถึงประมาณเนี่ยแถวแถวไอ้ตรงนี้แหละยังไงมันก็ไม่ถึงไม้เว้ยดู อ่าล้มไม้ใส่หัวไปเลยแล้วก็ แล้วก็ แล้วยังไงต่อ อ่าผมเฟลแล้วผมกะจะทิ้งละแต่ ตัดใจ เนี่ย นี่ไงวิ่งไปนู่นละเป็นยังไงโอ้โห แล้วที่ผม อ่ะเดี๋ยวดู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 ก่อนดูก่อน โอ้โห ช็อตนี้คือไม่ต้องพูดอะไรละ นี่ นี่ตอนแรกอยู่ฝั่งนี้นะ โอ้โห แล้วเดินไปฝั่งนู้นทันดูนะ น่ะ เฮ้ย โหสมัยนี้เนาะ เนี่ยกลับหน้าต่างมาโอ้โห โอ้ยกดอะไรวะโอ้โห เอามาเดี๋ยวก็ให้ดูเดี๋ยวก็ให้ดู อ่าตอนนี้ไม่มีอะไร อ่าเห็นสัญลักษณ์นี้ไหมคือเขาก็โดดข้ามหน้าต่างมาเข้ามาฝั่งนี้แล้วเขาผมกำลังจะเฟด อ่าวิ่งทันได้ยังไงวิ่งไปถึงนู่นได้ยังไงโอเค นี่ไงเดินติดเสาไปทีผมบอกผมไม่เอาละผมไปละ ผมจะบอกว่า ไอเนี่ยคนนี้คือไม่มีการใช้โปรแกรมช่วยเล่นนะคือเขาใช้ฝีมือล้วนๆนะคือสองคนเนี้ยคนนี้กับคนนี้นะเออคือเขาเล่นด้วยฝีมือล้วนๆเลยแต่ผม เก็บเขาได้ไล่สองคนนั้น ผมไม่สามารถฆ่าเขาได้เพราะเขาวิ่งเร็วเกินนะ เนี่ย สเต็ปคือผมทำได้ทุกอย่างอะยกเว้น ฆ่าไอ้สองคนนั้นเพราะมันวิ่งเร็วเกินเว้ยอ่ะเดี๋ยวดูผมเฟดนะเดี๋ยวดูผมเฟดคนนี้นะ อ่ารู้แล้วว่าเขาอยู่ข้างใน ผมไม่ทันพังประตูอ่ะอันเนี้ยเอาจริงๆเนี่ยเขามาตรงนี้ละผมหลอกไฟไปทีนึงเอาละข้ามหน้าต่างไปพังประตูรอเลย โอเค ไปนู่นละ อันนี้คือผมเห็น ไออดัมเนี่ย นี่นะ นี่นะ คือคนที่ไม่ใช้โปรแกรมช่วยเล่นคือสองคนนี้ และไอสองนั้นคือร้อยเปอร์เซ็นต์ผมฟันธงฟันหักเลยอะ เนี่ยวิ่งขึ้นไปละ อ่านี่เป็นยังไงเล่า เนี่ยผม ได้ยินเสียงทุกอย่างนะ คือมันยังไงมันก็ฟันได้อะเออ อันนี้ผมห่วงเครื่องมากเลย ผมห่วงยิ่งกว่าอะไรอีกตอนเนี้ย เครื่องมันจะเสร็จแล้วมันเหลือเครื่องเดียว อ่ากลับไปซ้ำอาดัมละอาดัมเขาวิ่งเข้ามา นี่ไง นี่ไง อยากจะบอกว่า ไอ้พวกนั้นอ่ะ คือถ้ามันเห็นผมนะผมมันวิ่งไปแล้วแน่นอน อันนี้อดัมเขายังแอบอ่ะ เออ อันนี้ผมไม่รู้นะว่าข้างบนมันปั่นเสร็จได้ยังไงนะ ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน แล้วดูนะ แล้วดูเหตุการณ์ต่อไปเนี้ยนะท่านผู้ชม เรียบร้อย ไปแล้ว คือท่อเกิดมายังไม่ทันถึงสองวิอ่ะ แม่งลงไปแล้วเว้ย ผมที่ผมคิดนะ คือมี โปรแกรมช่วยเล่นคือไอ้วิ่งเร็วกับ เห็นท่อและเห็นฆาตกร ผมว่ามันน่าจะเป็นอย่างนั้น เพราะว่าเพราะเพราะผมตอนที่ผมหลอกไฟอ่ะผมรู้สึกว่ามันรู้ทุกอย่างที่ผมเดินไปอ่ะ เออ ผมว่ามันแบบมันเกินไปอ่ะ แล้วพอผมไล่มันไม่ได้ตีพลาดนะแม่งมากดย่อๆใส่ผม เออ คิดว่าไงอ่ะ โอ้โห เกินไปจริงๆนะไอเนี่ย อันนี้ผมก็เฝ้าเครื่องตามปกติของของ killer นะ คือมีสองประตูอะไปฝั่งไหนฝั่งนึงอะเออ อันนี้ผมผมโคตรแปลกใจเลยท่านผู้ชมเห็นอะไรไหมตะกี้ อ่าไม่เห็นเดี๋ยวก้อยดู
ใจ ตัวเอง
อ่าเป็นไง อันนี้คือผมบังเอิญจริงๆนะ บังเอิญเจอเขาจริงๆอ่ะเนี่ยผมเฟดหลอกเลย เฟดหลอกไอ้เห็นแล้วจ้าไอ้น้อง โอเค ก็ไล่ปกติไม่ไม่ไม่มีอะไรเลย อ่าอันนี้เขาเขาเหมือนเหมือนเขาจะพลาดนะ ขึ้นมาชั้นสามเฉยเลย <laughs> และอีกคนนึงคือไปแล้วเรียบร้อย ผมว่าน่าจะมาด้วยกันไอ้สองคนเนี้ย คือมันไม่ใช่ได้เอาพยาบาลมานะที่ที่ท่านผู้ชมเห็นมันมันกล่องพยาเหมือนกล่องกล่องเหมือนกล่องพยาบาลนะเนี่ย แต่จริงๆตอนต้นเกมอ่ะเขาเอากุญแจมาสองคนเว้ย แล้วผมว่าน่าจะ คิดไม่ออกว่ะคนนี้อาจจะไม่โปรก็ได้แต่ผมนับรวมว่าโปรนะ เพราะว่าต้นเกมอ่ะผมไล่มันไม่ได้เลยเว้ยมันวิ่งเร็วเกินอ่ะ ผมไม่ได้ถ่ายไว้ดิผมไล่แต่เฟิงหมินเฟิงหมินมันชัดสุดละไอเนี้ยผม ไม่ค่อยมั่นใจนะห้าสิบห้าสิบนะอาจจะไม่โปรก็ได้แต่ผมเฟิงหมินผมให้เลยร้อยเปอร์เซ็นต์ว่าโปรนะ อ่าโอเคก็ไล่สองคนที่ไม่ใช่โปรแกรมเล่นเรียบร้อยก็ เสร็จสิ้น ถ้าผมถ้าตอนที่ผมไล่เฟิงหมินอยู่อ่ะมันเหลือเครื่องอีกสักสามเครื่องอ่ะผมว่าผมได้ไล่กับไอ้เฟิงหมินต่อเว้ยแต่อันนี้มันเหลือเครื่องเดียวผมก็เลยไปไล่คนอื่นก่อนไงเพราะว่ามันไม่สามารถไล่ไปได้แล้วนะ ไล่ไม่ทันแล้วอ่ะเออ แล้วก็เรามาดูหน้าตาของไอ้พวกที่ใช้โปรแกรมช่วยเล่นนะดูว่ามันแรงหนึ่งกับแรงสามแต่คนนี้ผมอาจจะไม่นับก็ได้ แรงสามคนนี้นะผมคิดในใจอยู่แล้วว่า ยังไงมันก็ไม่ใช้โปรไฟล์ของจริงแน่นอนอ่ะเรามาดูกันนะ อ่ะ นี่ไงผมคิดไว้เป๊ะเลยว่ามันไม่ใช้โปรมันไม่ใช้โปรไฟล์ที่มัน เป็นของตัวเองแน่นอนนี่ไงเป็นโปรไฟล์โปรไฟล์ส่วนตัวด้วยอ่ะโอเคแล้วเรามาดูอีกคนนึงนะแล้วเรามาดูอีกคนนึงนะที่ผมอาจจะไม่คิดว่ามันใช้โปรแกรมช่วยช่วยเล่นนะแต่ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะผมไม่อยากใส่ความเขานะโอเคมาดูกันเลย อ่ะ เป็นยังไงเขาใช้ธงชาติไทยนะอาจจะเป็นคนไทยก็ได้อาจจะไม่ใช้โปรแกรมช่วยเล่นก็ได้แต่มันตอนต้นเกมผมไล่เขาไม่ได้จริงๆนะคือ เหมือนเขาจะวิ่งเร็วอ่ะเหมือนเหมือนยังไงไม่รู้นะตอนต้นเกมอ่ะแต่ผมก็ไม่ได้เหมารวมว่าเขาจะเป็นใช้โปรแกรม ช่วยเล่นนะห้าสิบห้าสิบอ่ะผมพูดอย่างนี้ดีกว่าที่ผมห้าสิบห้าสิบเพราะว่าเขาใช้โปรไฟล์รูปอย่างเงี้ยคือเขามีตัวอักษรอื่นอ่ะ คือ ที่ผมคิดนะคือเขาอาจจะใช้โปรไฟล์ของคนอื่นแล้วใช้ธงชาติของประเทศไทยให้มันโดนเหมารวมว่าคือคนเนี้ยคือคนของประเทศไทยเว้ยอ่ะไม่งงใช่ไหมท่านผู้ชม คือเขาใช้ไอ้ไทยแลนด์เนี่ยเออเป็นโปรไฟล์เขาไว้เฉยๆแล้วรูปของเขาอ่ะคือเขาใช้รูปของ คนอื่นเว้ยที่ไม่ใช่ประเทศไทยไอสัตว์งงกว่าเดิมอีกอ่ะเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ <laughs> คือ เขาใช้รูป ของ คนอื่นเว้ยที่ไม่ใช่ของคนประเทศไทยแต่เขาใช้ธงชาติของประเทศไทยเออ อย่างนี้แหละเนี่ยที่ผมหมายถึงห้าสิบห้าสิบนะก็ไม่ได้เหมารวมว่าเขาจะโปรหรือว่าอะไรนะ โอเค โอเคก็ผมอยากจะบอกไอ้พวกที่ใช้โปรแกรมช่วยเล่นนะคือ หยุดเถอะนะครับทุกคนเพื่อให้สังคมเกมมันดีขึ้นกว่านี้เนาะให้เกม ที่เราชอบเล่นอะไรพวกเนี้ยมัน มีคนเล่นเยอะขึ้นที่ไม่ใช่เลิกเล่นเพราะโปรหรือว่าอะไรชื่อว่าโปรแกรมช่วยเล่นนะ โอเคก็ฝากไว้เท่านี้นะครับผมเอาล่ะเจอกันคลิปหน้านะครับผมบ๊ายบาย
Boy, I tell you that boy can move. Got me twisting and turning around in my Jimmy Choos. Never knew I'd feel so alive. The guy sure knows how to twist and jive. We swayed around the club all night. Not once did he ever leave my side. No matter what, we couldn't stop dancing, waiting for that drop. As we swayed to that sound, our feet tap tapping and our heartbeats beating with a spin round and round. We were lost in the rhythm, the lights in the crowd. That look in his eyes made me Sure. We be dancing, dancing, dancing till the dawn. We got lost in the rhythm, the lights in the crowd.